Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตผู้กำกับหนึ่งวันของละครเวทีหมาฟ้ากับดอกวัดเป็นไง ไปดู ก่อนเราจะเริ่มซ้อมเริ่มทำงานเราต้องมาวางแผนก่อนว่าเราจะซ้อมฉากไหนบ้างนักแสดงคนไหนแจ้งลาแจ้งขาดซื้อบัตรมาดูนะครับ ผ่าน Ticketmelon สองร้อยบาทอ่ะเต็มขอขอไปวางแผนเต็มตัวก่อน สามสองหนึ่งนะ ดัง
เอ้ยไอ้นี่มันจะไปพูดไปไหน
คือคุณนาธานเนี่ยคือจะ act อย่างเดียวเลยคือจะไม่พูดกับกล้องเลยใช่ไหมผมจะได้พูดแทน เอาเป็นว่าหน้าที่ของไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้เนี่ยคือมันเนี่ยต้องทำหลายอย่างมากไม่ใช่แค่กำกับอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันต้องถ่ายทอดความคิดของบทเนี่ยไปสู่นักแสดงให้ได้ ซึ่งผู้กำกับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันไปยกเว้นไอ้นี่เพราะพี่คนนี้แกทุ่มสุดตัวจริงๆลงไป warm กับนักแสดงด้วยเลย เออมันได้อย่างนี้
Concentrate concentrate สมาธิ
กวนเลย
ซ่อมได้ครับเจ๊แบบเออเล่นได้ตังค์อย่าติดต่อดิอย่าเล่นติดต่อ
ค่ะวันนี้เจ๊รู้สึกไม่สู
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
ซ่อมเจ๊ได้นะจ๊ะ
ซ่อมได้ครับเจ๊
โรงงานสนใจจ้า คนจริง
คนจะมัว
เฮ้ย หมาตัวไหน
ไอ้ตัวนี้มันจะมันจะเป็น feel แบบเอ้ยก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะมาเดี๋ยวข้าเล่าให้ฟัง
อ๋อ คือรู้อยู่แล้วแต่จะเล่าให้
คือเราแต่กำลังจะเล่าแหละกำลังจะเล่าแต่ว่าโดนเฮียสิงครับ
อันนี้พุ่มกับแอบบอกมาว่า สาวๆ มาดูละครเวทีได้ เอ้ยไม่ใช่ มาดูได้ทุกคนสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่อยากจะมาดูสามารถซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ขวาล่างได้เลยครับ ส่วนรอบนักเรียนเนี่ยเปิดเทอมสามารถซื้อกับครูประจำชั้นได้เลย ละครเวทีปีนี้พวกเราตั้งใจทำมากอยากจะให้ทุกคนมาดูจริง ๆ ครับ